ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกันกับครูแอ๋ว Mashare เช่นเคยนะคะ วันนี้ครูแอ๋วก็ไม่พลาดที่จะนำสาระดีๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปจากแบบว่าเรามีของวัตถุดิบอยู่ที่บ้านนะคะ ก็คือแบบซื้อมาเยอะมากนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวกล้วยหอมนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะครูแอ๋วก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ทั้งสาวผิวมันแล้วก็สาวผิวแห้งนะคะ สามารถทำการพอกหน้าด้วยกล้วยหอมได้นะคะ ซึ่งจะเป็นสูตรที่แบบว่าใช้กล้วยหอมแล้วก็ส่วนผสมแค่หนึ่งอย่างนะคะ แตกต่างกันไประหว่างสาวผิวมันแล้วก็สาวผิวแห้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ประโยชน์ของกล้วยเยอะมากนะคะ แต่ว่าเนี่ยคือกินไม่ทันนะคะ มันกำลังแบบเป็นช้ำๆนะคะ ก็เลยบอก คือแบบเรากินมันก็มีประโยชน์อยู่แล้ว แต่ว่าเราเอาเปลือกกล้วยนะคะ หรือแล้วก็เนื้อกล้วยนะคะ เราเอามาทำประโยชน์ให้กับผิวเรากันดีกว่านะคะ ทุกคน ก่อนที่จะไปดูคลิปอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะใช้กล้วยนะคะ แค่ครึ่งลูกนะคะ ซึ่งรู้สึกว่ากล้วยนี้มันจะเป็นลูกใหญ่มาก เพราะว่ามันเป็นกล้วยหอมนะคะ เราจะใช้ ครึ่งลูกนะคะ สามารถทำได้ทั้งสองสูตรนะคะ จะเป็นสูตรของสาวผิวมันแล้วก็สาวผิวแห้งนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราก็หั่นกล้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเราปอกก่อน เดี๋ยวเราก็มาหั่นกันเลยนะคะ ก็จะได้กล้วยประมาณนี้นะคะ ทำการแบบ ขยำกล้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่า เราไม่มีโถปั่นนะคะ เราก็จะแบบนี้เลยนะคะ เรียวมาก นี่ขยำแบบนี้เลยจริงๆนะคะ ทุกคน ในที่สุดก็ได้เนื้อสมูทตี้กล้วยหอมแล้วนะคะ ทุกคนโดยที่แบบว่า ไม่ต้องพึ่งเครื่องปั่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแบ่งเป็นสองถ้วยนะคะ ซึ่งจะใส่แบบถ้วยถ้วยเล็กอีกถ้วยหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นแต่ละสูตร ถ้วยนี้นะคะครูแอ๋วก็จะทำเป็นสูตรสำหรับสาวผิวแห้งนะคะ แล้วก็ถ้วยนี้ก็จะทำเป็นสูตรสำหรับสาวผิวมันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้คือสูตรสำหรับสาวผิวแห้งนะคะ เราก็จะเติมเพียงแค่แบบ น้ำผึ้งนะคะ หนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะ เติมลงไปเลย แค่นี้จ้ะ หนึ่งช้อนชา อันนี้เทมาพอดีนะคะ จะได้ไม่เปลือง หลังจากนั้นเราก็ทำการแบบ คนให้แบบ ทั่วถึงนะคะ หอมน่ากินมากเลยนะคะทุกคน เฮ้ย แต่ว่าถ้าพูดจริงๆคือมันกินได้นะ ตากล้อง เอาไหม ลองไหมคะ
กินได้ครับ แต่ไม่อยากลอง
หรือจะให้ตากล้องลองดีอ่ะ <laughs> นี่ อันนี้ก็จะเป็นสูตรสำหรับสาวผิวแห้งเหมือนครูแอ๋วนะคะ ถ้วยนี้นะคะก็จะเป็นสำหรับคนที่มีสุขภาพผิวที่ มันเนาะ เออ มันนะคะทุกคน ผิวมันก็จะเป็น มะนาวนะคะ ใส่ลงไป ประมาณครึ่งช้อนชาก็ได้ อืม ได้นะคะทุกคน ครึ่งช้อนชาได้ หลังจากนั้นเราก็ทำการ เอ้ย ติด คนให้ทั่วถึงเหมือนเดิม ครูแอ๋วก็ได้ไปล้างหน้ามาแล้วนะคะ
นะคะ
แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะมีแบบ อ่า ผู้ช่วย เออ ไม่ใช่ผู้ช่วยสิ เราจะมีแบบ ไม่ใช่หนูทดลอง
พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์ <laughs> พรีเซนเตอร์ที่เป็นหนุ่มผิวมันนะคะ มาร่วมการพอกหน้านะคะ สูตรกล้วยกับเราวันนี้นะคะ อันนี้คือแบบเราไปล้างหน้ามาแล้วนะคะ มาสิจ้าพรีเซนเตอร์ <laughs> วันนี้เราได้พรีเซนเตอร์ทำนะคะ
สูตรที่ครูแอ๋ว
ก็จะ ทำให้กับคนที่บ้านเป็นประจำนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณยาย แล้วก็นี่อีกคนนึงนะคะ จะเป็นพรีเซนเตอร์เนาะ ไม่ใช่หนูทดลองนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำกันเลย เดี๋ยวจะให้ หนุ่มผิวมันนะคะ ใช้ถ้วยนี้นะคะ ซึ่งจะเป็น กล้วยและก็เลมอนนะจ๊ะ แล้วก็พอกหน้าลงไปเลยนะคะนะคะ
คนละสูตร
อันนี้ผิวมัน อันนี้ผิวแห้งนะคะทุกคน หอมน่ากินมากเลย อืม ระวังมันหล่นลงนะคะ เอาถ้วยไปรองอย่างนี้ หอมมาก รสชาติของกล้วย เหมือนมันจะอร่อย กล้วยน้ำผึ้ง แต่มันก็มีจริงๆนะพี่บัตร กล้วยดองน้ำผึ้ง
พอกได้ด้วย กินได้ด้วย
ใช่ค่ะ ก็ทำการพอกนะคะ แล้วก็นวดแบบเบาๆนะคะ นี่พอกทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีก็ได้มั้ง แต่ว่าเราอ่ะ จะไปเก็บผ้า เพราะว่าตอนนี้เหมือน พายุกำลังเข้านะคะ เราก็จะแบบใช้เวลานานนิดนึงนะคะ แต่ว่า ก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้นะคะ แล้วก็ล้างออกจากนั้นนะคะ ก็สามารถนะคะ ทาครีมบำรุงนะคะ ก่อนนอนได้ตามปกตินะคะ แต่ว่าทุกสูตรนะคะ การที่จะทำให้ผิวเราดีนั้นนะคะ ก่อนออกจากบ้านแล้วก็ออกแดดทุกครั้งอย่าลืมทาครีมบำรุงแล้วก็ครีมกันแดดกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะ พี่วัดพูดอะไรไหมเหมือนมีอะไรพูด
ไม่ไม่พูดครับดูดูเฉยๆว่ามันเหมือนมันนุ่มๆ
<laughs>
<laughs> แต่มันเย็นๆนุ่มๆลื่นๆยังไงไม่รู้
มัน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 เย็นแบบสัมผัสได้นะคะ มันโอเคไหมพี่วัด
โอเคนะครับเป็นธรรมชาติด้วยไม่มีสารเคมี
ใช่ อันเนี้ยก็ถือว่าแบบ พี่วัดเนี่ยเขาทำงานสวนตลอดเนาะแอลก็จะแบบเป็นบางวันอยู่ นะคะ ผิวก็ต้องได้รับการดูแลเหมือนกันนะคะ ทุกคนยังไงนะคะแอ๋วก็จะฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ ก็คือการใช้ประโยชน์จากกล้วยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลของกล้วยหรือเปลือกกล้วยนะคะ ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เช่นกันนะคะ ยังไงนะคะ ก็จะขอลาท่านผู้ชมนะคะ เพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะคะ เหมือนแบบ พายุกำลังมาแล้ว รู้สึกว่าเหมือนฝนจะรินนะคะ ก็จะไปเก็บข้าวเก็บของกันนะคะ ทุกคน ยังไงเราค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ครูแอ๋วมาแชร์แล้วก็
สองผัวเมียฟาร์มฮักด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
สายเกษตรครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ